อะไรแตกครับป้าจู
ป้าทำความสะอาดไม่ทันระวังอะค่ะเลยเผลอทำกรอบรูปตกลงมาแตกอะค่ะ
นี่พ่อยังเก็บรูปแม่ไว้อีกเหรอครับ
คุณผู้ชายไม่เคยทิ้งของอะไรคุณวาเลยนะคะ เธอเก็บรูปคุณวาทุกรูปไว้ในตู้อย่างดี
เก็บรูปแม่ไว้ในตู้ คงกลัวผู้หญิงคนใหม่มาเห็นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ที่คุณผู้ชายเก็บรูปของคุณวาก็เพราะไม่อยากให้คุณกวินเสียใจ จำไม่ได้เหรอคะตอนคุณวาเสีย คุณกวินร้องไห้ทุกวัน คุณผู้ชายก็เลยสั่งให้เก็บรูปคุณวาทั้งหมด เพื่อไม่ให้คุณกวินเห็นแล้วก็สะเทือนใจค่ะ
นี่คุณพ่อคุณวินไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้หรอกว่าได้มาได้ยังไง แต่ที่แน่ๆพ่อของคุณกวินสงสัยเกี่ยวกับการตายของคุณแม่คุณ ว่าเกี่ยวกับคุณวีเหมือนที่คุณสงสัย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมว่าคุณกวิน ร่วมมือกับคุณพ่อคุณสืบเรื่องนี้ไปเลยสิครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแอบสืบอยู่แบบนี้
ไม่ได้หรอกพี่โอม ผมไม่อยากให้พ่อมาเกี่ยวเรื่องนี้
แต่ยังไงสองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวนะครับ ผมว่าถ้าเราข้อมูลที่พ่อของคุณมีเอามารวมกับของเรา เราอาจจะได้ความจริงก็ได้นะครับว่าทำไมคุณวีถึงต้องโกหกในวันนั้น
ไหนพ่อเคยสัญญากับผมไง ว่าพ่อจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดแล้วนี่เหรอคือการดูแลของพ่อ
พ่อทำทุกอย่างเพื่อแม่เขาไปแล้ว
แต่มันยังไม่พอไงพ่อ เพราะว่ามันดีที่สุดแล้วแม่ก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้หรอก สำหรับผมพ่อคือคนที่ทำให้แม่ต้องตาย พ่อเป็นคนฆ่าแม่ได้ยินผมไหมว่าพ่อเป็นคนฆ่าแม่
วินพ่อขอโทษ
ผมไม่อยากได้คำขอโทษ สิ่งเดียวที่ผมอยากได้คือผมอยากได้แม่ผมคืนมา ผมอยากได้แม่ผมคืนมา
วิน
ใจเย็นนะลูกนะ
พ่อเป็นคนฆ่าแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่พูดแบบนี้ไม่โทษคุณพ่อนะ เรื่องนี้มันเป็นความผิดของน้าเองอะ น้าดูแลพี่วาไม่ดีเองอะ เรื่องนี้มันเป็นความผิดของน้านะน้ารู้ ว่าแม่กำลังป่วยอยู่แต่น้าก็ยังออกไปดูไซต์งานที่ต่างจังหวัดอะ ถ้าคืนนั้นน้าอยู่นะ น้าคงไม่ปล่อยให้พี่วาเขาออกไปเจอกับสิรินหรอก
ที่ แม่ไปเจอผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ
จงใจเขาบอกว่า คืนวันที่พี่วาฆ่าตัวตายอ่ะ เขาได้ยินสองคนคุยโทรศัพท์กันน่ะเหมือนกับนัดออกไปเจอกันข้างนอกอ่ะ
สิรินคือคนที่ฆ่าแม่ผม
น้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่จูงใจเขาบอกว่า หลังจากที่แม่เขาคุยโทรศัพท์เสร็จอ่ะ เขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะ จนกระทั่ง ตอนเช้ามืดก็มีคนออกมาเห็นพี่วา เสียชีวิตอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้ว
วันนั้นเนี่ยคุณวีไปเปิดโรงแรมที่จังหวัดนั้นจริงครับ แต่ผมสามารถยืนยันได้ว่าคุณวีไม่ได้อยู่ที่โรงแรม
ทำไมน้องวีต้องโกหก
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน